เสี่ยวกุ้ยจือ
ฮะ
เจ้าสร้างความดีความชอบอีกแล้ว
เอ๊ะข้าน้อยสร้างความดีความชอบเรื่องอะไรเหรอ
จะพูดเช่นนี้เป็นการเตือนข้าว่าควรให้ความสำคัญกับการพิจารณาปัญหา ก็ต้องขอบคุณเจ้า
เฮ้ยฝ่าบาทจะมาเกรงใจอะไรข้าน้อยเล่าบุญคุณที่ฝ่าบาทมีต่อข้าน้อยน่ะยิ่งใหญ่เหมือนมหา
เอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ท่านพี่ฮ่องเต้
องค์หญิงพะยะค่ะฝ่าบาทกำลังทรงงานอยู่ขอให้ข้าน้อยประกาศก่อนเธอพะยะ
อุ้ย มาอีกแล้ว
ไอ้ยะ
ค่ะองค์หญิงพะยะค่ะองค์หญิงองค์หญิงหนีสิฝ่า
โดนอีกแน่เลย
หลีกไป
บาท ฝ่าบาท ฝ่าบาททรงโปรดอภัย
ออกไปก่อนเถอะ
พะยะค่ะ
หนิงเอ๋อ เจ้าดึกดันจะบุกเข้ามาห้องส่งของสอนของข้าตั้งหลายรอบมีเรื่องอะไรกันแน่
เขาก็อยู่ห้องส่งอักษรทั้งวันไม่ใช่เหรอ ท่านพี่ฮ่องเต้
เออ เออ
ทำไมท่านถึงไม่ถามเขาว่ามาทำอะไรบ้างเสี่ยวกุ้ยจือ
หา เออเออองค์หญิงเออข้าน้อยถวายคำนับองค์หญิงเออข้าน้อยไม่อยู่รบกวนฝ่าบาทและองค์หญิงแล้วข้าน้อยทูลลาละใส่เกียร์ถอย
หยุดนะ
จากนึกแล้ว
หนิงเอ๋ออย่าก่อกวน ข้ากำลังฟังเสี่ยวกุ้ยจือเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น
งั้นเหรอ
เออ
เสี่ยวกุ้ยจือถ้าอย่างนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเจ้าเล่าให้ท่านพี่ฮ่องเต้ฟังหมดแล้วเหรอ
เออเออ ใช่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 แล้วองค์หญิงเล่าแล้วเล่าไปหมดแล้วอ่ะ
เล่าทุกเรื่องเลยนะนะ
เออ เล่าหมดแล้วไม่เว้นสักเรื่องเลย
แล้วเรื่องของอูอิงสงล่ะ
เออ
หนิงเอ๋อ
คือแบบ ฮะ
เจ้าจะหมายความว่าเสี่ยวกุ้ยจือมีเรื่องปิดบังข้า
ฮะ
ไม่ยอมเล่าบางเรื่องเหรอ
อ๋อฝ่าบาททรงพระปรีชาข้าน้อยแค่หัวเดียวจะกล้าโกหกฝ่าบาทได้ยังไงกันนะ เออ เออเอย
ดูท่าใจของเสี่ยวกุ้ยจือจะอยู่ที่ข้าจริงๆซะด้วย
เออใช่แล้วใช่ ว้าวบุญคุณขององค์หญิงน่ะดุจดังเมฆหมอกที่โหมซัดสาดเคลื่อนไหวดังมนต์ขลังเนิ่นนานไม่สลายข้าน้อยซาบซึ้งในบุญคุณดุจดังตกอยู่ในกลุ่มเมฆหมอกหาทางออกมิได้เอ๋ย
พอ พูดอะไรของเจ้าเรื่อยเปื่อยเหลวไหล ท่านพี่ฮ่องเต้ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าอูอิงสงเป็นคนเช่นไรข้า
รู้แล้วเขารู้ว่าควรจะทำยังไงด้วย
รู้อยู่แล้วว่าท่านพี่ฮ่องเต้รักข้าที่สุด
เออนี่เสี่ยวกุ้ยจือ
หืม
จะไปจัดการธุระก่อนไป
เฮ้ยค่ะ
เอาข้าก็ไปด้วย
นี่หนิงเอ๋อ เจ้าไปแล้วห้ามก่อกวนก็ให้เสี่ยวกุ้ยจือไปทำธุระให้
ข้ารู้แล้วไม่ขอกวนหรอก ไปเถอะ
โอ้ โดนอีกแล้ว นี่ข้าต้องไปจริงๆเหรอ
อื
ฮะ
มไป
โอ้โหไม่เมตตากันเลยฮะ ฮะโอ้ยลีละ
หยุดนะ
ไม่ทันแล้ว เออ
มานี่
เหรอ
เจ้าจะหนีทำไม
ข้าไม่ได้หนีนะข้าจะรีบไปแจ้งราชโองการให้กับพี่ตัวหลงนะเรื่องแบบนี้จะล่าช้าไม่ได้องค์หญิงมีเรื่องอะไรไว้คุยคราวหน้านะทูลาละ
กลับมานี่
องค์หญิงมีอะไรอีกล่ะ
เจ้า บอกเรื่องที่อู่อิงสงลักพาตัวข้าไปกับท่านพี่ฮ่องเต้จริงๆเหรอ
เอ้า เมื่อครู่นี้องค์หญิงไม่ได้ยินฮ่องเต้พูดเหรอยังสงสัยอะไรข้าอีกอะ
<laughs> เสี่ยวกุ้ยจือแบบนี้ก็ดีเลยข้าไม่ต้องแต่งกับอู่อิงสงแล้วเจ้าดีใจไหม
ดีใจสิดีใจอยู่แล้ว
รีบไปประกาศราชโองการเถอะไว้เดี๋ยวข้าเรียกหานะจ๊ะ
แล้วทำไมข้าต้องดีใจอ่ะ ก็เสียใจมากกว่า
โอ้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 
หัวหน้าทหารองครักษ์ตัวหลงรับราชโองการ
ข้าน้อยตัวหลงถวายบังคมฝ่าบาทจะ
เดี๋ยวพี่ตัวไม่ต้องคุกเข่าหรอกนะน้องชายรับไม่ไหวหรอกแค่ล้อเล่นนะ
ฮะ อุ้ยดิ ว่าไม่ เจ้านะเจ้า
ฮะ
ข้าไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยมาโถย
เอ้าเหรอ
มาล้อเล่นกันแบบนี้ทำให้ข้าตกใจแทบช็อกเลยนะเนี่ยต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะโอ้ย
เอานะเอานะ ข้ารู้ว่าต้องทำยังไงนะนี่เป็นพระประสงค์ของฝ่าบาทนี่นะฝ่าบาทให้ข้าเอาเงิน50,000ตำลึงมาให้พี่อ่ะ
เอามาเดี๋ยวข้าลินชาให้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรอแป๊บ
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยข้ามาจ้างราชโองการแทนฮ่องเต้นะ
ไอ้ยาราชโองการอะไรกันเล่า มาดื่มชาก่อนมา เฮ้ย เรื่องจริงเหรอ
ราชโองการจริงๆฮ่องเต้ทรงบอกว่าให้ข้าเอาเงิน50,000ตำลึงมามอบให้กับทหารองครักษ์เงินตั้งเยอะนะ
ไอ้ยา ฮะ เฮ้ยตลกจริงๆยังไม่เลิกเล่นอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะแหมตลกมากๆมานั่งก่อนนั่ง
เฮ้ย ไม่นะคือว่า
นี่นะข้าจะบอกให้นะ คืนนี้เมียข้าจะเลี้ยงข้าวเจ้าอูตุน หอยงวงช้างนึ่งซีอิ๊วบำรุงกำลังทั้งนั้นมาดื่มชาก่อนดื่มชาก่อน
แหมไม่เชื่อข้าแบบนี้ต้องควักหลักฐานมายืนยันละ งั้นข้าก็จะเอาเงินพวกนี้กลับไปคืนฮ่องเต้กันแล้วกันนะ
แหม โกหกหลอกลวงกันเฮ้ย
แล้วก็ทูลว่าการที่หัวหน้าตัวรับใช้ฮ่องเต้เป็นเรื่องที่พึงกระทำอยู่แล้วคงไม่จำเป็นต้องรับของที่ฮ่องเต้พระราชทานให้หรอก
จะ ของจริงเหรอ เดี๋ยวโอ้ ใจเย็นใจเย็น